สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับท่านประธานขออนุญาตครับท่านประธานณปัจจุบันตอนนี้ครับมีเอกสารจากศาล รัฐธรรมนูญนะครับ มีคำสั่งให้ผม ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ
กว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบวันมาแล้วที่บทบาทสสและหัวหน้าพรรคก้าวไกลของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดิ่งลงกราฟ หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว นาทีนี้คงยากที่จะฟันธงว่า คำวินิจฉัยของศาลจะเป็นบวก คือพ้นจากข้อกล่าวหา หรือลบคือพ้นสภาพการเป็นสส ห้อยท้ายด้วยคดีอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่งตามพรบเลือกตั้ง กรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์แต่ยังฝืนลงสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับและตัดสิทธิ์ทางการเมือง
พิธาถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี เนี่ยแล้วเขาครอบงำสื่อมาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจำได้ใช่ไหมว่าไอ้เก้าสิบแปดวงเล็บสามเนี่ยมันมีเจตนารมณ์อะไรเขาต้องการให้ไม่อยากให้นักการเมืองครอบงำสื่อจนไปสั่งการสื่อให้เชียร์ตัวเองและด่าคนอื่นทำให้สื่อขาดความเป็นกลางและเป็นอิสระไม่ใช่แปลกันแบบทื่อๆดุยๆตัวอักษรเป๊ะๆด้วยการบอกว่าดังนั้นไปดูได้มันถือหุ้นหรือเปล่าถ้ามันถือหุ้นแม้แต่หุ้นเดียวก็ถือว่าผิด
แต่ศาสดาก้าวไกลอย่างปิยบุตรแสงกนกกุลก็ชิงโหมโรงใช้วาทะมรณะสักขีทางการเมือง เปรียบเทียบกรณีนี้กับธนาธร ว่าไม่ว่าอย่างไรพิธาจะกลับมาพังงาดได้อย่างเต็มภาคภูมิและสร้างแรงสะเทือนต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าแบบเบียดเพื่อไทยตกเหว ถึงขั้นประเมินเป็นตัวเลขเอียงๆว่าจะส่งให้ก้าวไกลได้เสียงสนับสนุนถึงสองร้อยห้าสิบเสียง นั่นแค่คาดการแบบโลกสวยว่าต่อให้ลบก็เป็นคุณ ดังนั้นที่น่าสะพรึงกว่า คือหากผลวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นบวกตั้งแต่ต้น แน่นอนว่าการกลับเข้าสภาอีกครั้งของพิธาจะสร้างความยากลำบากในการขับเคลื่อนนโยบายเรือธงของเพื่อไทยอย่างดิจิทัลวอลเล็ตผ่านพรบกู้เงินห้าแสนล้านได้ไม่น้อย สะท้อนจากแม้ในช่วงหยุดทำหน้าที่สสชั่วคราว เขาก็เป็นคลื่นใต้น้ำส่งแรงซัดนโยบายเหล่านี้อยู่แล้ว แต่ในทางกลับกัน แม้จะมาเขย่าเมกะโปรเจกต์ของเพื่อไทย แต่เขาอาจเป็นหมากสำคัญในสภาที่กลับมาพลิกเกมช่วยเอื้อให้การปรับแก้รัฐธรรมนูญผ่านกลไกเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรของเพื่อไทยไหลลื่นขึ้น เพราะหากไม่นับมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ก้าวไกลยันหัวชนฝาจะเดินหน้าแก้ตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ว่าจะรูปแบบการทำประชามติการเลือกตั้งสสรต่อยอดถึงการแก้กฎหมายบางฉบับเช่นกฎหมายนิรโทษกรรม ก็ดูจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับเพื่อไทยแทบทั้งสิ้น จับตาก้าวต่อไปจากนี้อย่ากระพริบตา เพราะนี่คือเกมที่แพ้ไม่ได้ ทั้งของพิธาและเพื่อไทยในฐานะผู้นำรัฐนาวา ที่ต่างต้องช่วงชิงและพึ่งพิงไปในคราวเดียวกัน